เหมือนฟ้าประทานแม่มาจากสวงให้เป็นแม่หลวงช่วยยามยากเข็ญ ลูกเคยทุกข์ยากลำบากลำเค็ญ ได้ความร่มเย็นแม่เป็นผู้นำ
แม่เป็นเช่นครูดูแลสั่งสอนชี้ทางดับร้อนให้ลูกได้ทำงานศิลปาชีพงานหัตถกรรม แม่สร้างแม่นำสู่สายใจไทย
แม่ คือองค์แม่ศรีสิริกิติราชินีคู่พระบารมีภูวนัย ทุกๆยอดยาแม่ฝ่าย่ำไป เยี่ยมเยียนลูกในพฤกษ์ไพรพนา
แม่คือพระแม่แม่แห่งชาติชน พระคุณท่วมท้นท่วมใจประชา ลูกถวายพระพรองค์มิ่งมารดา ขอให้แม่ฟ้าทรงพระเจริญ
แม่ คือองค์แม่ศรีสิริกิติราชินีคู่พระบารมีภูวนัยทุกๆยอดยาแม่ฝ่าย่ำไป เยี่ยมเยียนลูกในพฤกษ์ไพรพนา
แม่คือพระแม่แม่แห่งชาติชน พระคุณท่วมท้นท่วมใจประชา ลูกถวายพระพรองค์มิ่งมารดา ขอให้แม่ฟ้า ทรงพระเจริญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่คอนเสิร์ตเวทีไทยอุ่นรักจากแม่ต้อนรับเดือนสิงหาคมครับ
ค่ะถ่ายทอดสดจากพระประแดงอาเขตสู่หน้าจอแฟนๆทั่วประเทศทางททบ 5 ค่ะ
และขอต้อนรับศิลปินเวทีไทยในวันนี้นะฮะคุณกุ้งสุธิราชครับ คุณนุ้ยอาสยามและคุณอ๊อฟศุภณัฐครับ
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ับ
เราเปิดรายการวันนี้ด้วยบทเพลงแม่แห่งชาตินะคะ เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหา 2553 ค่ะ
พระผู้ทรงเป็นแม่หลวงของปวงชนชาวไทยนะครับ ที่ทรงงานมากมายเพื่อความอยู่ดีมีสุขของลูกๆชาวไทยทุกคนครับ
ค่ะต้องถามทั้ง3ท่านก่อนนะคะว่ามีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างไรบ้างคะ
คุณอ๊อฟครับ
ครับผมก็อย่างที่ทุกคนทราบอยู่นะครับผมว่า แม่หลวงของเรานะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ ทรงเหน็ดเหนื่อยทรงงานโดยที่ทำเพื่อประชาชนทุกคนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมก็เลยทำให้ซาบซึ้งครับ
ผม ครับคุณนุ้ยล่ะครับ
ค่ะ คุณนุ้ย
ค่ะสำหรับนุ้ยนะคะก็ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะเท่าที่นุ้ยจำความได้ทุกครั้งเวลาเห็นในหลวงของเราก็จะเห็นแม่หลวงของเราอยู่เคียงข้างตลอดเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คะแล้วก็เท่าที่ทราบมาตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่ว่าแม่หลวงของเราจะเสด็จไปเยือนที่ไหนที่นั่นพอท่านกลับมาที่นั่นจะต้องเจริญทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะต่อให้ที่นั่นจะ
ค่ะ
อืม
กันดารแค่ไหนหรือว่าลำบากแค่ไหนท่านก็ยังเสด็จไปเพื่อที่จะสร้างให้ประชาชนที่นั่นมีความสุขแล้วก็อยู่ด้วยความเจริญรุ่งเรืองนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ร่มเย็นขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับคุณกุ้งล่ะครับ
ครับก็พระแม่หลวงของปวงชนชาวไทยนะครับ ท่านมีลูก 60 กว่าล้านคน
ครับ
นะครับ ท่านก็เหน็ดเหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราเป็นลูกๆนะครับ กุ้งก็อยากให้ทำความดีถวายแม่หลวงของเราทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมง่ายๆนะครับ ลูกชาวไทยทุกคนเนี่ยเพียงแค่รักและสามัคคีกันนะฮะเชื่อว่าแม่หลวงของเราต้องปลื้มใจอย่างแน่นอนนะ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมขอบพระคุณทั้ง3ท่านมากเลยนะฮะสำหรับความรู้สึกดีๆนะครับและเชื่อว่าคนไทยทุกคนรู้สึกแบบนี้เช่นกัน